ชุมชนของเราน่าอยู่หนูหนูช่วยดูแล รักษา ทิ้งขยะลงถัง ให้งามตา มาเถิดมา เราช่วยกันดูแล ชุมชนของเราน่าอยู่หนูหนูช่วยดูแล รักษา ทิ้งขยะลงถัง ให้งามตา มาเถิดมา เราช่วยกันดูแล
สวัสดีค่ะเด็กๆคะเป็นยังไงบ้างคะ หลังจากที่ได้ฟังเพลงของคุณครูเปรี้ยวไปแล้วในเพลงของครูเปรี้ยวเนี่ยเขากล่าวถึงอะไรบ้างคะ ชุมชนใช่ไหมคะชุมชนที่มีความสะอาดใช่ไหมคะ ละใช่แล้วค่ะวันนี้ค่ะเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับหน้าที่ของคนในชุมชนกันค่ะ เอาละค่ะเด็กๆคะหน้าที่ของคนในชุมชนเนี่ยก็จะมีเยอะแยะมากมายเลยนะคะเดี๋ยวเรามายกตัวอย่างกันนะคะเดี๋ยวเด็กๆคะเรามาเรียนรู้พร้อมๆกับคุณครูเปรี้ยวนะคะว่าหน้าที่ของคนในชุมชนเนี่ยเขาต้องทำอะไรบ้างนะคะอย่างที่หนึ่งเลยค่ะอย่างที่หนึ่งเลยนะคะก็คือการช่วยกันดูแลรักษาความสะอาดนั่นเองนะคะความสะอาดในชุมชนนะคะเช่นแม่น้ำหรือว่าถนน หนทางนั่นเองนะคะซึ่งก็จะเป็นสิ่งที่เราเนี่ยผ่านไปผ่านมาแล้วก็เห็นตลอดนะคะอย่างเช่นถนนแบบนี้เราเดินไปเราก็จะเห็นนะคะถ้าสมมติว่า มันไม่สะอาดเนี่ยเรากล้าเดินไหมคะ ก็ไม่กล้าเดินก็ไม่อยากเดินนะคะคนที่เข้ามาในชุมชนเขาก็ไม่อยากเดินมานะคะอย่างฉะนั้นแล้วในฐานะที่เราเป็นคนในชุมชนนะคะเราก็ต้องช่วยกันรักษาความสะอาดในชุมชนด้วยนะคะอย่างที่สองเลยนะคะอย่างที่สองก็คือช่วยกันอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมนะคะในชุมชนนะคะนั่นก็คือป่าไม้ต้นน้ำลำธารนั่นเองนะคะก็ในส่วน ป่าไม้ต้นน้ำ ลำธารนะคะ ก็จะอยู่ในเป็นชุมชนชนบทซะส่วนใหญ่นะคะ เขาก็จะช่วยการดูแลรักษานะคะ ให้ป่าไม้ของเราเนี่ยอุดมสมบูรณ์นะคะ ให้เป็นพื้นป่าให้ความ เย็นสบายให้กับเราได้ด้วยนะคะ และอย่างที่3นะคะก็คือช่วยการรักษาความปลอดภัยนะคะ แล้วก็ทรัพย์สินของคนในชุมชนนะคะ อันนี้ความปลอดภัยแล้วก็ทรัพย์สินในชุมชนเนี่ยต้องเป็นผู้ใหญ่นะคะ ที่เขาจะช่วยกันดูแลนะคะ ช่วยเหลือในส่วนของความปลอดภัยนะคะ แล้วก็อย่างที่4นะคะก็คือช่วยกันพัฒนาถนนหนทาง แล้วก็สร้างอ่างเก็บน้ำนะคะ บางพื้นที่เนี่ย ในแต่ละปีเนี่ยเขาจะเจอกับภัยแล้ง เขาจะไม่มีน้ำใช้นะคะ ถ้าเกิดว่าเขาไม่สร้างอ่างเก็บน้ำ เวลาหน้าร้อนเนี่ยเขาก็จะเจอกับภัยแล้ง ซึ่งถ้าไม่สร้างอ่างเก็บน้ำเขาก็จะไม่มีน้ำใช้ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เขาสร้างอ่างเก็บน้ำเนี่ย ถ้าภัยแล้งเจอภัยแล้งเนี่ย อ่างเก็บน้ำเนี่ยเขาเก็บน้ำไว้ เขาก็มีน้ำใช้ต่อนะคะ ในช่วงฤดูร้อนหรือว่าภัยแล้งนั่นเองนะคะ อย่างที่5เลยนะคะ ก็คือช่วยการส่งเสริมการศึกษาให้แก่คนในชุมชนนะคะ ก็คือการเป็นสถานที่การสร้างโรงเรียนนั่นเองนะคะ สร้างโรงเรียนให้กับเด็กนะคะ เด็กนักเรียนเนี่ย พอเด็กโตมาเนี่ยก็จะได้เรียนหนังสือได้ใช้ความรู้ไปประกอบไปใช้ในชีวิตประจำวันของตัวเองนะคะ นำความรู้ที่ได้เรียนรู้มาเนี่ยไปใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ เอาละค่ะเด็กๆคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ หน้าที่ของคนในชุมชนเนี่ยไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะคะ ซึ่งแต่ละคนก็สามารถที่จะทำได้ใช่ไหมล่ะคะ เอาละค่ะ ในฐานะที่เด็กๆนะคะ ก็เป็นคนหนึ่งค่ะในชุมชนค่ะ ก็เป็นสมาชิกในชุมชนคนหนึ่งนะคะ เด็กๆต้องปฏิบัติหน้าที่ยังไงบ้างคะ ช่วยกันรักษาความสะอาดใช่ไหมล่ะคะ ช่วยกันอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมนะคะ แล้วก็รักษาความปลอดภัยนะคะของในชุมชนนะคะ เอาละค่ะ เด็กๆคะอย่าลืมนะคะว่าความสะอาดเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญนะคะ ถ้าสมมุติว่า ชุมชนของเด็กๆนะคะ จะมีแขกมาหา ในชุมชน แต่ว่าในชุมชนของเราเนี่ยไม่สะอาดเลย เขาเดินมาปุ๊บ เขาเห็นชุมชนไม่สะอาด เด็กๆคิดว่าเขาอยากจะเข้าไปในชุมชนไหมคะ เขาก็ไม่อยากเข้าไปในชุมชนนะคะ ฉะนั้น เด็กๆนะคะ อันนี้ฝากเด็กๆนะคะ อย่าลืมนะคะ ช่วยคุณพ่อคุณแม่หรือว่าคุณน้าคุณอาคุณลุงคุณป้านะคะ ช่วยการรักษาความสะอาดด้วยนะคะ ช่วยคุณลุงคุณป้าด้วยนะคะ เพราะว่ามือน้อยๆของเราเนี่ยสามารถช่วยได้อย่างเช่น เห็นเศษขยะก็สามารถหยิบขึ้นมาแล้วก็ไปทิ้งที่ถังขยะได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ครูเปรี้ยวต้องขอตัวลาเด็กๆไปก่อนนะคะ เด็กๆคะอย่าลืมนะคะ ดูแลรักษาสุขภาพของตัวเองด้วยนะคะ ช่วงนี้อากาศเริ่มหนาวแล้วนะคะ ใครหนาวเนี่ยให้ใส่เสื้อกันหนาวด้วยนะคะ แล้วก็ช่วงนี้ก็ยังมีโควิดอยู่นะคะ ให้เด็กๆนะคะ สวมใส่แมสนะคะ ตลอดเวลานะคะ แล้วก็หมั่นล้างมือตลอดนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ครูเปรี้ยวต้องขอตัวลาเด็กๆไปก่อนนะคะ แล้วพบเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ